ครับพี่น้อง มื้อนี้กะปั่นนา ช่างเอกผู้ขับ อยู่กับ L สี่ศูนย์หนึ่งแปด S P สวัสดีพี่น้องทุกคนนะครับเด้อ ทักทายทุกคน มาปั่นนาเด้อพี่น้อง ฤดูการทำนา หกหก L สี่ศูนย์หนึ่งแปด S P สี่สิบแรง คูโบต้า บ้านดุงครับ บ้านดุง คูโบต้าบ้านดุงนะพี่น้อง โอ้ หัวหญ้ามันบ่ บ่ขาดเลยนะพี่น้อง บ่ขาดนี่คือเอา หัวหญ้ามัน เหนียวเลย ทักทายทุกคนครับ สวัสดีพี่น้องทุกคนที่เข้ามารับชม ยังมีตมอยู่เลยพี่น้อง คูโบต้า ลงได้ ปั่นตมปั่นน้ำปั่นใส่ดีอยู่พี่น้อง รถบ่ทันได้พอปี เอ้ย บ่ทันได้พอปี